สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เต็นท์รถยนต์มือสองโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ที่ชลบุรีค่ะ วันนี้นะคะน้ำทิพย์มีรถสวยๆมาแนะนำอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็คือเจ้า Fortuner นะคะ สามจุดศูนย์ TRD ขับ สี่ ค่ะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ ที่มาในราคาเพียง แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท หรือผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ พร้อมมีการการันตีคุณภาพตัวถังและเลขไมล์นะคะสำหรับรถเจ้า TRD คันนี้นะคะ โดดเด่นเลยก็คือตัวโฉมหน้านะคะ คันนี้หรือที่ใครๆเขาเรียกกันว่าโฉมหน้าชาคริสนั่นเองค่ะ ตัวกระจังหน้านะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ตัดรับกับซี่นะคะ สีดำค่ะ พร้อมสัญลักษณ์ TRD ค่ะ มาพร้อมกับตัวกระจกนะคะ ที่เป็นกระจกมองมุมเด่นๆชัดๆอย่างนี้เลยนะคะบอกบอกว่าเป็น TRD ตัวนี้เลยค่ะ ในส่วนของตัวโคมไฟหน้านะคะ ก็ยังขาวๆใสๆค่ะ เป็นเลนส์นะคะโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับหลอดไฮโดรเจนนะคะ และอีกอย่างนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ก็จะมีในตัวของส่วนตัวฉีดล้างโคมไฟหน้ามาให้ด้วยค่ะ ตัวไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะเป็นหลอดไฮโดรเจนด้วยค่ะ สภาพโดยรวมนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ และต่อมาค่ะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กคันนี้จะเป็นล้อแม็กแต่งนะคะ ที อี ค่ะ ขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยางใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม เลยค่ะ ทั้ง สี่ เส้นนะคะ และต่อมานะคะ กระจกค่ะ กระจกก็จะเป็นพับปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ โดดเด่นสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ สภาพโดยรวมของตัวรถคันนี้นะคะ สวยมากๆ รวมทั้งยังมีในส่วนของตัวตัวแต่งทางด้านนี้นะคะ แต่ง TRD Sportivo สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ตัวที่เหยียบค่ะ ก็อยู่ในสภาพเรียบร้อยสวยงามนะคะ ไม่มีแตกหักค่ะ โดยรวมคันนี้คือสวยมากๆ ริ้วรอยการใช้งานนี่คือน้อยมากๆนะคะ กับรถปี สองพันสิบห้า นะคะ ในราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทคุ้มมากๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะมาชมกันในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่าเป็นอย่างไรค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวด้านหลังไฟท้ายจะดีไซน์ใหญ่ๆ สวยๆ อย่างนี้นะคะ จะเป็นแบบหลอดไฟ multi-reflector แบบหลอดไฮโดรเจนนะคะ ตัดรับกับคิ้วโครเมียมค่ะ พร้อมมีสัญลักษณ์นะคะ Fortuner สวยๆ อย่างนี้ค่ะ พร้อมมีสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว สามจุดศูนย์ นะคะ ขับ สี่ ค่ะ หรือว่าจะเป็นตัว TRD Sportivo สวยๆ อย่างนี้เลยนะคะ และสำหรับเบาะแถวสามนะคะ ยังสามารถพับปรับแล้วก็แขวนด้านข้างนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่วางสัมภาระได้อีกด้วยค่ะ คุ้มค่านะคะกับราคามากๆสำหรับคันนี้ค่ะ และอีกทั้งนะคะ คันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวกล้องถอยหลังมองหลังมาให้แล้วนะคะ ออปชันก็คือ ครบจัดเต็มมากนะคะ อีกทั้งนะคะ คันนี้พิเศษสุดๆ คือมีในส่วนของตัวชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตรอบคันมาให้ด้วยแล้วค่ะ นี่สภาพคือสวยๆ งามๆเลยนะคะ คันนี้สภาพโดยรวมสวยมากๆค่ะ และเดี๋ยวมาให้ชมนะคะ ในส่วนของตัวเอ่อตัวห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ นี่นะคะ ชุดแต่งก็คือสวยมากๆค่ะสำหรับสเกิร์ตค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือสภาพเครื่องยนต์ของเจ้า TRD คันนี้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามพัน ซีซี นะคะ หรือกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าค่ะ ความคงเดิมของรถคันนี้นะคะ ดูได้จากตัวหัวน็อตค่ะ ไม่มีการแกะเปลี่ยนหรือถอดใดๆทั้งสิ้นนะคะ รวมถึงคานนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาด้วยค่ะ ซึ่งสำหรับ โอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ นะคะ ทางเรายังมีใบการันตีนะคะ ในส่วนของตัวถังและเลขไมล์ให้ลูกค้าอีกด้วยค่ะ รับประกันในส่วนของตัวถังและเลขไมล์นะคะ หากซื้อไปนะคะ ตรวจสอบพบเจอว่าตัวถังมีการตัดต่อเลขไมล์ไม่แท้นะคะ ทางเรายินดีรับซื้อคืนค่ะ เต็มจำนวนพร้อมให้ค่าเสียเวลาอีก หนึ่งแสน บาทเลยค่ะ และต่อไปนะคะเราจะไปชมกันนะคะว่าภายในห้องผู้โดยสารเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ไปค่ะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ ภายในจะตกแต่งด้วยโทนสีดำเรียบๆอย่างนี้นะคะ พร้อมมีการแต่งลายเคฟล่ามาด้วยค่ะ และที่สำคัญเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ ตัวเบาะหนังของเขานะคะ จะมี ปั๊มสัญลักษณ์ TRD มาด้วยค่ะ ค่ะ และสำหรับตัวเบาะคนขับนะคะ ก็จะเป็นปรับไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเลยค่ะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆ เข้ามาโดดเด่นเลยก็คือจะเป็นตัวพวงมาลัยค่ะ จะมีเคฟล่าแต่งสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวเลขไมล์นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน สองหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้น และในส่วนหน้าจอกลางค่ะ หน้าจอกลางก็จะเป็นระบบทัชสกรีนนะคะ ที่มาพร้อม Navigator นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวรองรับบลูทูธด้วยค่ะ และต่อมานะคะในส่วนของเกียร์ค่ะ เกียร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับเปลี่ยนนะคะ ในส่วนของการขับเคลื่อน สอง ล้อ สี่ ล้อนะคะ และเกียร์คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ สภาพโดยรวมคือสวยมากๆ คันนี้โดดเด่นสุดๆ ก็คือในส่วนของตัวแต่งเคฟล่าเพิ่มขึ้นมาให้นะคะ และที่สำคัญหน้าจอหลังคันคันนี้นะคะ จะมาจากโรงงานเลยค่ะ ของ Alpine นะคะ และสำหรับผ้าหลังคาคันนี้นะคะ ก็คือเป็นสีครีมเบจสะอาดสะอ้านมากๆค่ะ สภาพโดยรวมก็คือสวยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีตำหนิแตกหักนะคะ ค่ะในส่วนของไฟนะคะ ไฟอ่านแผนที่ก็ยังติดนะคะ สวยสมบูรณ์ค่ะสำหรับเจ้า ที อาร์ ดี คันนี้นะคะ หากใครสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่แฟนเพจโชว์รูมโอ๊ตอาร์ตโฮมคาร์ชลบุรี หรือโทรติดต่อนะคะ ได้ที่ข้อมูลด้านข้างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ